Honor 200 มือถือที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานให้สเปคมาแบบครบครัน ปรับลดราคาลงเยอะมาก การใช้งานของน้องมีอะไรน่าสนใจบ้าง คลิปนี้มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับ จากสเปคที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูจะเห็นได้ว่าจัดเต็มทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแรมรอมที่เยอะนะครับ ชิปที่แรงนะ แล้วก็เรื่องกล้องเนี่ยจัดเต็มสุดๆไปเลยนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลมี OIS นะ telephoto 50 ล้านพิกเซลมี OIS อีกต่างหากนะครับ ช่วยในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นิ่งมากๆเลยนะ ultra wide 12 ล้านพิกเซลก็จริงนะครับ แต่ว่ามี auto focus ด้วยนะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็เรียกว่าให้มาเต็มๆ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ไม่ถึง 50 นาทีเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับ ส่วนค่าตัวน้องปัจจุบันเนี่ยไม่ถึง 13,000 แล้วนะครับ แน่นอนนะครับว่าพอกดวันที่มีส่วนลดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะ ยังไงเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็หยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนได้เลย ตอนนี้ไปดูครับว่า พอน้องเป็น Android 15 แล้วเนี่ยเพิ่มเติมอะไรมาบ้าง แน่นอนนะครับก็ความไหลลื่นของ OS เนี่ยเพิ่มขึ้นนะ ส่วนการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนหน้าจอล็อกหน้าจอ home screen ได้หลากหลายมากขึ้น ส่วนฟีเจอร์ AI เนี่ยก็เพิ่มมาให้ครบครันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Circle to Search นะครับที่ลิงก์กับทาง Google นะ เพื่อจะค้นหาสิ่งของหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยก็เพิ่มเข้ามาให้นะครับ รวมถึงนะครับการลบคนลบวัตถุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ generate ได้ค่อนข้างเนียนเลยนะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทาง AI ของ Honor เนี่ยพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆ และก็แน่นอนนะครับ การสรุปข้อความตัวช่วยอ่านต่างๆนะครับ หรือว่า generate บทความต่างๆเนี่ยก็เพิ่มมาให้แบบครบๆเลยนะ ถัดมามาดูตัวอย่างงานภาพและงานวิดีโอของ Honor 200 ตัวนี้กันบ้างนะครับ ในงานวิดีโอนี้ถ่ายได้ 4K 30 fps ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลยนะครับ และนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายจากสื่อต่างประเทศนะ กลางคืนเนี่ยผมมองว่านะครับถ่ายภาพได้สวยมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักหรือว่าจะเป็นเลนส์ telephoto นะ แต่ว่าระยะหวังผลที่แนะนำเนี่ยก็ไม่ควรเกิน 20 เท่านั่นเองนะครับเพื่อนๆจุดเด่นชูโรงของรุ่นนี้เลยนะก็คือการถ่ายภาพแบบ portrait นะครับ เพราะว่าเขาไปร่วมมือนะครับกับทาง Harcourt Studio นะครับ ก็ให้มาถึง 3 ฟิลเตอร์เลยนะครับ เวลาถ่ายภาพออกมาเนี่ยมิติการเบลอภาพหรือว่าการไล่ระยะการตัดขอบเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ดูโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้จริงๆในส่วนการเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่า Snapdragon 7 Gen 3 เนี่ยเอาอยู่ทุกเกมอยู่แล้วนะครับ เล่นได้ระดับกลางค่อนข้างสูงนะ AnTuTu เนี่ยเกือบ 800,000 เลยนะครับ ดังนั้นนะหายห่วงแน่นอน ใครที่ต้องการมือถืองบหมื่นนิดๆนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ผมมองว่า Honor 200 เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ สนใจสั่งซื้อจาก Shopee ผมแปะลิงก์ร้านค้าจาก Official ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ชอบแนะนำมือถือสรุปสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบมือถือมือสองราคาดี มีรีวิวขายติดตามไว้ได้เลย รับรองว่ามีมาให้ดูราคาถูกแน่นอน วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ